บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบแด่ท่านพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับที่ อยู่ร่วมกับเรานะครับที่ได้รับชม รายการในวันนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมพูดคุยนะซีฮัตให้กับพี่น้อง นะครับที่รับชมอยู่ วันนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยที่ผมจะมา หยิบมาเป็นประเด็นแล้วก็มาเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องที่จะมาเตือนกับพี่น้องนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน ของชีวิตของเรา ของเป้าหมายชีวิตในการดำเนินชีวิต เพราะนี่คือหลักที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้วางให้กับพวกเรา ซึ่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามะลา พระผู้ทรงสร้าง อัลเมาตความตายอัลฮายะและก็ชีวิต ลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามะลาเพื่อที่จะมาทดสอบว่าในหมู่พวกเรานั้นมีใครบ้างที่จะมีผลงานโดดเด่นที่สุด นี่คือเป้าหมายหลักที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างชีวิตขึ้นมาและก็สร้างความตายขึ้นมา ให้มาอยู่บนโลกนี้ให้มัน เกิดบนโลกนี้เนี่ยก็คือการที่มาทดสอบพวกเรา มาวัดพวกเราว่ามีใครบ้างในหมู่พวกเรานั้น ที่จะมีผลงานโดดเด่นที่สุด ที่จะได้รับชัยชนะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาเป็นนำมาเป็นเป้าหมายชีวิตว่าที่เราเกิดมาทุกวันนี้และเราจะต้องตายไปนั้นเป้าหมายของเราคือเพื่อที่จะถูกทดสอบ ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาพูดกันสิ่งที่จะต้องเจออย่างแน่นอน อะไรบ้างที่เราตะอาลาบอกว่าเราจะต้องเจอกับมันอย่างแน่นอน และเราจะรับมือกับมันอย่างไร และเราจะใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างไรและเราจะทำให้มันนั้นเป็นโอกาสสำหรับเราเพื่อที่จะรับชัยชนะเพื่อที่จะผ่านบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรนี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับหลังจากในซูเราะห์อัลมุลกที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าอัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลาแล้วนี่นะครับ อายะต่อมาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า วะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอ วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศศอบิรีน อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะฮะ อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนนะในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าและก็จนถึงอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งมีความหมายว่าวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอและแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้านะครับ จากสิ่งหนึ่งมินัลคอฟความกลัว สิ่งแรกเลยพี่น้องฮะ สิ่งที่มนุษย์นั้นต้องพบเจออย่างแน่นอนก็คือความกลัวเพราะอะไรฮะ เพราะมนุษย์นั้นถูกสร้างมาจากดออีฟะ ซึ่งในอายะกุรอานเราบอกว่าอัลเลาะห์นั้นสร้างมนุษย์มาด้วยกับความอะไรฮะอ่อนแอ ฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทดสอบพวกเรา ที่เราจะต้องรับมือก็คือความกลัว วันนี้หลายอย่างนะครับที่เราเผชิญอยู่ที่มุสลิมหลายคนเผชิญกับความกลัวพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศต่างๆที่ปาเลสไตน์ต่างๆที่ซีเรียนะครับที่อิรักหรือว่าที่ลิเบีย พวกเขา ประสบพบเจอกับความกลัวแม้กระทั่งพวกเราด้วยกันนะครับในประเทศไทย ก็ถูกทดสอบด้วยกับความกลัว ฉะนั้นแล้ว เราจะรับมือกับความกลัวอย่างไร เราจะผ่านข้อบททดสอบอันนี้ด้วยกับวิธีไหนนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราถูกทดสอบด้วยกับความกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอะไรฮะกลัวเรื่องนู้นกลัวเรื่องริสกีกลัว เรื่องที่จะความปลอดภัยกับตัวเอง นี่คือความกลัวทั้งสิ้น นะครับแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดเรา ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราประพฤติดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับ เราจะผ่านอุปสรรคนี้อย่างแน่นอน เราจะผ่านอุปสรรคนี้อย่างมั่นคง นี่คืออันหนึ่งนะครับประการแรกหรือสิ่งแรกที่เราจะต้องพบเจออย่างแน่นอนก็คืออัลคอฟความกลัว นะครับ ความกลัวนะที่เราจะต้องเจอกับมันและจะต้องรับมือกับมัน วันนี้หลายคนนะครับที่น่าเสียดายเหลือเกิน ที่ถูกทดสอบกับความกลัวแล้วก็ไม่ผ่าน กลัวที่จะไม่มีริสกี นะครับสุดท้ายยอมที่จะ ไปหาริสกีในหนทางที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าหนทางที่ไม่ฮาลาล นะครับหรือว่ากับความกลัวนะครับสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เรากลัวสิ่งนั้นนะครับเรากลัวสิ่งนู้น แต่สุดท้ายเราไม่กลัวอยู่อย่างเดียวก็คือไม่กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เรากลัวผู้คน นะผู้ที่มีอำนาจหรือว่าผู้ที่มีเอ่อ เอ่อหน้าที่ต่างๆวันนี้เรากลัวตำรวจ นะแต่เราไม่กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราถูกทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลาที่เราบอกว่าเราจะทดสอบอย่างแน่นอน อันดับแรกก็คือความกลัว ข้อต่อมาพี่น้องครับ วัลญัว ความหิว นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องของเราที่ โซมาเลีย ถูกทดสอบในสิ่งเหล่านี้วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ เราหลายๆคนพี่น้องของเราหลายคนที่อยู่ในประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยกับอะไรครับ อาหารข้าวปลาอย่างสมบูรณ์นะครับฉะนั้นแล้วความหิวเราอาจจะมอง ว่าเป็นเรื่อง เล็กน้อยสำหรับเราแต่สำคัญที่สุดก็คือความหิวตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทดสอบว่าวันนี้เราหิวแล้วเราอะไรเข้าปากเรา วันนี้เราหิวลูกของเราเราหิวเราหาริสกีอะไรที่ฮาลาลหรือเปล่าให้กับลูกของเรา นี่คือสิ่งเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งวันนี้เพราะความหิว นะครับเราก็ต้องหลับตาข้างหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะ มองไม่เห็นหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ วันนี้ความหิวเราต้องยอมเป็นทาส ของผู้คนนะครับที่จะมาใช้เราหรือสั่งเรา ที่จะให้ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือข้อที่สองที่เราต้องรับมือ และเราจะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือ วัลญัวความหิว วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซามารอตนะครับแล้วก็การสูญเสียต่างๆนะครับมินัลอัมวาลจากทรัพย์สมบัติ พี่น้องครับ หลายๆครั้งนะครับที่เราถูกทดสอบในสิ่งเหล่านี้ ที่ผ่านมาไม่เอ่อไม่นานนะฮะก็คือเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ของประเทศไทย หลายคนถูกทดสอบเหมือนกัน นะทุกอย่างเลยความกลัวต่อภัยพิบัติ นะครับความหิวที่อยู่ในช่วงคับขัน นะแล้วก็การสูญเสียมินันอัมวานจากทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆที่เรา สั่งสมมา วันนี้ถ้าหากว่าเรารู้จักเป้าหมายของตัวเอง อย่างแท้จริงแล้วเราก็ว่า วันนี้ที่เราถูกจุติถูกเกิดมาบนโลกนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร คือการสะสมทรัพย์สมบัติกันนั้นหรือ หรือว่าสิ่งอื่น ฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็ถูกทดสอบเหมือนกัน ก็คือถูกทดสอบจากทรัพย์สมบัติที่จะต้องสูญเสียไปพังสลายไปนะครับจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหลายคน หมดทุกอย่าง บอกตัวเองหมดแล้ว ฉันหมดแล้ว ถูกทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลา จากการสูญเสียเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาหมดแล้วจากเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมาหมดแล้ว สุดท้ายแล้วเราหมดหรือเปล่า วันนี้เรายังมีใครอยู่ อยู่กับเรา วันนี้เรายังเหลืออะไรอยู่ ต่อให้เราหมดทุกอย่างบนโลกนี้แต่อย่างเดียวถ้าหากว่าเราหายไปเราอยู่ไม่ได้ก็คือ เราหมดจากอันอิสลาม ถ้าวันนี้อิสลามหมดจากตัวของพวกเรานะครับวันนี้มันมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติ แต่วันนี้นะครับผู้คนหลายคนกำลังทำให้สมบัตินั้นมันมีค่ามากกว่าอันอิสลาม ที่เนี่ยมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราให้อยู่บนอันอิสลามวันนี้เนี่ยนะครับ เราถูกทดสอบจากการสูญเสียจากทรัพย์สมบัติไปเราก็ยอมที่จะทิ้งเรามองไม่เห็น นะครับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตากับเราแค่ไหน วันนี้ถ้าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะ ให้อากาศเก็บอากาศลงไปนะ วันนี้ชีวิตบนโลกนี้จะอยู่ได้หรือเปล่าและวันนี้มีใครสักกี่คนที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งเหล่านี้ นี่คือข้อต่อมาที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าเราจะทดสอบก็คือการสูญเสียจาก ทรัพย์สมบัติต่างๆวันนี้ทั้งชีวิตนะครับเราขวนขวายที่จะเก็บสะสม ทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้มาก เพื่อที่จะอะไรฮะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงให้ตัวเองวันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับไว้ในอัลกุรอานให้กับพวกเราได้ฟัง นะครับไม่ว่าจะเป็นกอรูนฟิรเอาน์ก็ตาม บุคคลเหล่านี้มีทั้งทรัพย์สมบัติมีทั้งอำนาจ สุดท้ายและจุดจบของพวกเขาเป็นอย่างไรล่ะพี่น้อง วันนี้สิ่งที่เราคิดว่านี่คือความมั่นคงของเรา นะครับก็คือการที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย กันนั้นหรือ นี่คือความมั่นคงที่แท้จริงกันนั้นหรือที่พวกเราคิดว่านั่นคือความมั่นคง นะครับกี่มากน้อยมาแล้วนะครับ ที่บุคคลที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เราแต่เขากลับเป็นคนที่ล้มละลายในอาคิเราะห์ กี่มากน้อยมาแล้ว วันนี้หลายคนก็ได้สำนึกแล้วในสิ่งเหล่านี้แล้ววันนี้เราล่ะพี่น้อง ต้องถามตัวเองวันนี้เนี่ย เราทำให้ทรัพย์สมบัติของเรานั้นนะครับ มีอำนาจเหนือ ต่อการทำหน้าที่ของของเราต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีอำนาจ เหนือต่อการที่จะภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า หรือวันนี้เราใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้นะครับเพื่อตอบสนองเป้าหมายของชีวิตของเราก็คือลิยะบูดูน พระอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า วะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนและเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้น วันนี้เราได้ทำให้ทรัพย์สมบัติของเรานั้นตอบสนองวัตถุประสงค์ของการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้หรือเปล่า หรือเราทำให้ ทรัพย์สมบัติห่างไกลทำให้เรานั้นห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห่างไกลจากการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ทรัพย์สมบัติทำให้หลายๆคนนั้นเนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสร้างความตะกับบุรให้กับตัวเอง พี่น้อง อาจจะได้ยินหลายคำพูดนะครับผมก็ได้ยินหลายคำพูดจากพี่น้องว่า ทุกอย่างที่หามาด้วยกับลำแข้งของตัวเอง นี่คือคำพูดที่อันตรายที่สุด นะครับต่อการตะกับบตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามา ด้วยกับลำแข้งด้วยกับน้ำพักน้ำแรงแต่วันนี้ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลา เรียกสุขภาพที่แข็งแรงออกไปจากเราล่ะ ถ้าหากอัลลอฮ์ตะอาลาเรียก อากาศที่บริสุทธิ์ไปจากเราล่ะ เราสามารถที่จะมีเรี่ยวแรงมีแรงที่จะไปหาริสกีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าหรือว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบสนองของเรา นะให้ธุรกิจของเรานั้น บรรลุหรือว่าสำเร็จผลไปได้เนี่ยนะครับ เราจะได้มีคำพูดเหล่านี้เกิดขึ้นไหม แต่วันนี้แทนที่เราจะบอกว่านี่คือน้ำพักน้ำแรงแต่วันนี้ต้องว่าอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือริสกีที่อัลลอฮ์ให้กับพวกเรา คำพูดอย่างไหนที่มันมีความ สวยหรูและก็มี สิ่งที่อะไรฮะน่าฟังมากกว่ากัน วันนี้เราต้องพิจารณานะครับว่า ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่นั้นเราใช้จ่ายไปอย่างไรและเราได้มาอย่างไร เพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะสอบสวนในวันกิยามะฮ์ นะครับ ก่อนที่อะไรฮะเท้าของบ่าวนั้นจะถูก ย่างไปไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์จะต้องถูกถามห้าอย่างนี้หนึ่งนั้นก็คือทรัพย์สมบัติที่เราหามานั้นเราใช้จ่ายไปอย่างไรและเราหามันมาด้วยกับวิธีไหน วันนี้เรา หลายๆคนนะครับ ที่เรามองรายได้เล็กน้อยจากขายของการขายของฮารอม มาปนกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยครับมันคุ้มหรือเปล่ากับการขายบุหรี่ หรือขายสิ่งอื่นที่ผิดจากหลักการของศาสนา หรือการไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันคุ้มไหมกับการที่เราเอามาใส่ตัวเราให้เป็นเป็นฟืนเป็นไฟนรกที่มาเผาผลาญเราเองในวันกิยามะห์ นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่วันนี้นะครับคำพูดหลายคำพูดว่า เงินนั้น สามารถที่จะซื้อได้ทุกอย่างเงินคือพระเจ้านี่คือตัวสำคัญที่สุด เงินคือพระเจ้าเพราะทุกคนสามารถที่จะถวายตัวเอง เพื่อที่จะให้ได้เงินมาเพื่อที่จะให้ได้ทรัพย์สมบัติมา เราก็ทดสอบเหมือนกัน การทดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่ว่าอัลเลาะห์นั้นจะอัตคัดให้เรานั้นอัตคัดในเรื่องของทรัพย์สมบัติหรือว่าทดสอบให้ทรัพย์สมบัติของเรานั้นสูญหายไปเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่การทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น การที่เรานั้นมีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็เป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันว่าเรานั้นจะใช้จ่ายไปในหนทางของเราไหมวันนี้ซะกาตเราจ่ายครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าที่เป็นสิทธิที่เราจะต้องจ่ายให้กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นอะไรฮะสิทธิของคนยากจนที่เขาจะต้องได้รับเงินเหล่านี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งผ่านมา ผ่านเราไปยังพวกเขาแต่เราเก็บไว้เป็นของของเราเอง หลายคนนะครับไม่ผ่าน อย่าคิดว่าการที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นนะครับ ให้เราสุขสบายแล้วนี่คือคือเนี่ยมัดที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับพวกเราแต่นั่นคือการทดสอบ จากอัลเลาะห์ตะอาลารูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันโดยการให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย นี่คือข้อหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะทดสอบพวกเราก็คือ จากการสูญเสียทรัพย์สมบัตินะครับและก็การมีทรัพย์สมบัติเหมือนกัน วัลอันฟุส แล้วก็การสูญเสียชีวิต คนที่เรารักคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง นะครับญาติพี่น้องของเรา วันนี้นะครับหลายๆคน ที่คนรักจากไป แล้วบอกตัวเองว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันเสียคนรักไปโลกนี้ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ชีวิตฉันจะอยู่ต่อเดินต่อไปไม่ได้แล้วนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะพี่น้องลองดูนะฮะ คนที่ประเทศญี่ปุ่น มีครบทุกอย่างเศรษฐกิจที่ดีแต่สุดท้ายบางเรื่องนะฮะ ดาราคนโปรดของเขาเสียชีวิต ถึงกับฆ่าตัวตายตาม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะว่าถ้าหากว่าชีวิตหนึ่งจากไป นะครับ อะไรที่จะเป็นข้อคิดให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าวันหนึ่งเราก็เป็นอย่างนั้น และวันหนึ่งเราจะต้องไปอยู่ณที่นั้นเหมือนกันกับเขาและเราก็มีสภาพเหมือนกับเขาเช่นเดียวกัน แต่วันนี้นะครับ แต่ละคนจากเราไปนะครับไม่ว่าเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของเรามันได้เป็นข้อคิดให้เรากับเรารู้เปล่าว่าเรานั้นจะเลือกตายอย่างไรพี่น้อง เราจะเลือกตายอย่างไร นะครับ ตายแล้วคนดีใจ หรือว่าตายแล้วคนคิดถึงคะนึงหา ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราจะเลือกนะครับที่จะตาย นะวันนี้เนี่ยประเด็นของความตายเป็นจุดสำคัญเช่นเดียวกันเลยนะฮะของการดำรงซึ่งความเป็นมุสลิมมุมินที่ดี วันนี้นะครับบรรดาซอฮาบะห์นั้นเขาเตรียมตัวที่จะตาย ชีวิตของเขาก็เลย ต้องทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตหลังความตายของเขานั้นรอดพ้นจากการทดสอบรอดพ้นจากอาซาบที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะลงโทษพวกเขา แต่วันนี้ คนหลายคนนั้น ไม่คิดที่จะตาย จากตรงไหนฮะ จากการใช้ชีวิต จากการสะสม ตัวเองคิดว่าตัวเองคงจะอยู่บนโลกนี้ตลอด มีร้อยมีหนึ่งล้านไม่พอต้องมีสองล้านสองล้านไม่พอต้องมีสิบล้าน เพราะอะไร หรือเราจะอยู่บนโลกนี้ตลอดไปแล้วก็ใช้เงินนี้กันนั้นหรือ ฉะนั้นแล้วให้การตายของแต่ละคนที่จากเราไปนั้นไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนรักของเรานั้นให้เราพึง พึงสังวรต่อตัวเองเสมอว่า เราก็จะอาจจะเป็น อย่างนั้น พรุ่งนี้ มะรืนนี้หรือว่าเดือนหน้า เราก็ต้องจบชีวิตเหมือนกันนะครับ วัสมารอตและก็พืชผลไร่นาที่สูญเสียไปนะครับจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติก็ตามจาก ศัตรูพืชก็ตามเหล่านี้ นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่สูญเสียที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเราจะทดสอบพวกเรา นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจออย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งข้อใดความกลัวความหิวนะครับการสูญเสีย จากทรัพย์สมบัติจากการจากชีวิตและก็พืชผลไร่นา เราตบท้ายด้วยอายะนี้บอกว่าวะบัชชิริสซอบิรีนแล้วเราจะบอกข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทน นะครับ นี่คือ ประเด็นและไฮไลท์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับพวกเรา บอกว่า นี่คือสิ่งที่ต้องทดสอบ และการรับมือของมันก็คือ อัศซอบร การอดทน การอดทนตรงนี้นะครับก็คือซัดรุนอูลา ในช่วงแรกๆที่ ถูกทดสอบเราต้องอดทนเลย ไม่ใช่เราตีโพยตีพายลำพึงลำพันต่อการทดสอบสิ่งนี้ แล้วพอนึกตัวแล้วก็โอ้ เราต้องอดทนต้องอดทนไม่ใช่ เมื่อเราเจอ นะเราก็อดทนอย่างมั่นคงแล้วก็ยึดมั่นต่ออัลเลาะห์ตะอาลาว่าอัลเลาะห์นั้นจะบอกข่าวดีแก่พวกเราว่า หลังจากที่เราอดทนแล้วจะบอกข่าวดีแก่พวกเรา นะไม่ว่าจะเป็นโลกนี้หรือโลกหน้าก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องอดทน และการทำใจหรือว่าการรับมืออีกข้อหนึ่งก็คือ ประโยคต่อมาครับ อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นี่คือเป็นประโยคที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กำลังใจกับเราว่า เมื่อเรานั้นผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่ถูกซดอัศอบัต มุซีบะห์มาประสบกับพวกเขานะครับพวกเขาก็กล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ นะเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและเรานั้นจะกลับไปหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกทดสอบและเราต้องต้องกลับไป นะครับ นี่คือเป็นถ้อยคำประโยคที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้น ให้กำลังใจกับพวกเราและให้เรานั้นได้เตรียมพร้อมและก็ยอมรับกับมัน รับมือกับมันด้วยกับอัศซบรการอดทน นะครับ อย่างยึดมั่นและก็เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็บอกต่ออีกว่ารางวัลของพวกเขาก็คืออุลัยกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิร็อบบิฮิมวะเราะห์มะห์และพวกสำหรับพวกเขานั้นนะครับก็คือการศอลาวาต นะฮะการเยินยอเชิญชมหรือว่าการชมเชยจากอัลลอฮ์ตะอาลา ต้องมีแก่พวกเขา วะเราะห์มะห์และก็ความเมตตาก็จะมีแก่พวกเขา อุลัยกะฮุมุลมุฮตะดูนและบุคคลเหล่านี้แหละก็คือผู้ที่ได้รับทางนำนี่คือเป้าหมายชีวิตที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเรามาให้เราเกิดบนโลกนี้นะครับ สร้าง ชีวิตอัลฮายะ นะครับหรือว่าอัลเมาต์หรือว่าความตาย นะครับ ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เตรียมพร้อม ก็เปรียบง่ายๆครับพี่น้องว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีครูสอนอยู่ นะสอนทุกอย่างแล้วก็เข้าเรียนทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วไม่มีการสอบอะไรทั้งสิ้น มันจะมีคุณค่าไหม เรา ขยันในการเรียนในการตั้งใจเล่าเรียนแต่สุดท้ายก็ไม่มีการสอบก็เหมือนกันกับการที่เรามาอยู่บนโลกนี้ นะครับและก็มีรางวัลที่รออยู่ก็คือสวนสวรรค์แต่ถ้าหากว่าเราตะอาลาไม่สอบ ก็ให้ทุกคนนั้นเข้าสวรรค์เลย นะ มันก็ไม่มีคุณค่าและก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นฉะนั้นแล้ววันนี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลา มีรางวัลให้ นะครับแล้วก็มีบททดสอบให้กับพวกเราเพื่อที่จะอะไรครับ อัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลา ว่ามีใครที่จะมีผลงานโดดเด่นที่สุดใน ที่จะคู่ควรในการที่จะได้รับรางวัลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันยิ่งใหญ่และ สถาพรเหลือเกิน นะครับที่เรานั้นจะได้รับ นี่คือเป็นข้อคิด ที่ให้พี่น้องได้ตระหนักนะครับวันนี้ อุปสรรคต่างๆที่เรา พบเจอมาหรือว่า สิ่งต่างๆที่เราถูกทดสอบนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ต้องชุกรให้ให้มากๆนะครับว่านี่คือโอกาส นะที่จะทำให้เรานั้นได้รับชัยชนะ ได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าวันนี้เนี่ยไม่มีบททดสอบมายังพวกเราเลยเนี่ยเป็นสิ่งน่ากลัว ว่าเราอาจจะหลงลืมกับดุนยานี้ก็ได้ วันนี้เราอาจจะลุ่มหลงกับดุนยานี้ก็ได้แต่วันนี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มันสั่นคลอนแค่นี้นะครับ ให้แค่สั่น นะที่ภูเก็ตเนี่ยให้แค่ให้แค่สั่น วันนี้ต้องขอบคุณให้มากว่าวันนี้อัลลอฮฺตะอาลาให้เพียงแค่มันสั่น และเราอดทนในสิ่งเหล่านี้ เราก็ได้รับส่วนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข่าวดีที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับพวกเราที่เตรียมมากับพวกเรานั้นนะครับ ที่เรานั้นจะไปเซอร์ไพรส์พวกเราในวันกิยามะฮ์เนี่ย วันนี้มัน มันมี มันเป็นเป็นแรงดึงดูดให้เรานั้นได้อดทน นะครับต่ออัลลอฮฺตะอาลาและให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาหรือเปล่า นะครับ ผมคิดว่า ในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบพวกเรา ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาก็คือการให้ผลตอบแทนจากการอดทนของพวกเราวันนี้นี่เป็นข้อคิดที่เรา ที่ผมนำมาฝากกับพี่น้องและก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องว่าให้เรานั้นได้รับมือกับสิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกมาจากความกลัวความหิวการสูญเสียจากทรัพย์สมบัติจาก ชีวิตหรือว่าพืชผลไร่นาก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดการรับมือก็คืออัศซอบรการอดทนนะครับวันนี้ ในหัวข้อ สิ่งที่ต้องพบเจออย่างแน่นอนนั้นนะครับก็น่าจะเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องได้ ไปทบทวนบทบาทของตัวเองว่าเรานั้นถูกทดสอบอะไรบ้างให้เรานั้นได้ผ่าน เราคิดว่าเรา จะผ่าน การทดสอบเหล่านี้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามัน สาวว่าจะไม่ผ่านเราเริ่มต้นใหม่ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลีตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์